เกือบไปน้อยัง <Thank you. S 1> เขาของเขาก็ได้แล้วเนาะ mm hmm. สบายดีทุกคนมื่นอนี้อมไปกินกัะสิมาเห็ดเขาสร้างขัย่าเนาะเห็ดเขาเอาเห็หดตามความหูข้องตนเองเลยเนาะเฮ็ดตามความหูมีย่างก็ตายย่างไป ตอนนี้น้องไปกินกันซิมาดังไฟนึงเขากน ตอนนี้น้องไม่จิ้ก็ยื้อจิ้งเงินใอ้ฟ้ามเนาะนึ่งเขาไปแล้ว,วเดี๋ยวน้องไม่จิ้กับิไปเอากะทิกับน้ำตาลม,มาคนเกลียวจะก,กันถ้าเขาสุกต้นมักซีดาทุกคนบ่ไปละบ่ก,กินแล้วกลับคืนเขาเหี่ยวนึ่งไวเนาะก็มีมันเดยนเนาะ มันอยู่ทางกลางนอนไปกินกันสิไปเคี่ยวกะทิก่อน เพลิตามผมเขาเจะคมมากเขาเลยทุกคนหมักย่างไส้ย่างกระใสบดเดียวกระทีสไส้น้ำตาลทุกคนไส้น้ำตาลใส่เกลือเยอะๆแล้วบดเดียวกับกระป๋าปรุงเลย เสียมาเคี่ยวให้กะทิแตกเนาะกะทิแตก,กมันแล้วมันจิ้งห้อมห้อมหอมทุกคนซาเกลือไปน้อยอยังไไกะทิเริ่มแตกซานำน้ำตาลซาน้ำตาลลงไปเราก็ต้องคนเนาะ Basta na ng tasty tip mo. Toss fry off ka po na. con, cho kênh Ghiền เอาไปยิ่งกับสิคนให้มันเย็นก่นอนเนาะไปเบิรงเท้าของเรามีมันเลยทุกคนต้องตองมนมันเมื่อกี้ดังไฟสะก้อน แล้วเลบออ้าวไปซะแล้ว,ลวมีใครทุกคนสี่บอเจ้าหนำหัวกะทิลงไปตีนะ

ตอนนี้ก็แล้วเนาะเาก็เอาพักไว้แล้วก็ไปเห็ดไข่ก็เนาะเรื่องไข่วัเดียวน้องไปกินสิไปเก็บใบตองข้าวซอยมาฮ่อเฮ้ยังนองไปกินกับใบใหญ่ฮอล้เนาะฮ่อกับใบใหญ่หน่งตองฮ่อใบเดียวกินฮ่อเป็นซีซั่น้องเนาะน้องไปกินกับฮ่อจักอันตองอันให้ทุกคนเบิ้งเรื่องนั้นนองไปกินกับซีบะฮ้อนาะเอาไปเอาไปนี่แหละอุ้ย นี่ก็คือนี่ก็คือบตรตองที่เราได้มาเนาะบมเดี๋ยวนองไปกินกันที่เอาไปเสร็จ้วตัดป้ายมา นี่กระเบนซักาขยะที่นอนไปกินหอเนาะอันนี้ก็ะเบบสูญญน,อน,อนอะอันนี้ก็ะเบบโพสูนะนนบบบนะเป็นแบบนี้เนาะเปิดนางมาจะเป็นท้าปกับใครแบบนี้มาเยอะทุกคนมากินซักาขยะนอนไปกิน ตัวนี้ก็คือการนอนแต่ว่าตัวนี้แม่ปกุกตัวนี้แลยไม่ซูน่ะเซฟคณะทุกคนน้องไปกินก็กินไปก่อนลนะเมื่อกี้น้องไมากินกระซี่กินไปก่อนลนะมาเด้อทุกคนมากินข้าวซ่างไคร่ห้ามน้องไปกินมาเยอะมากินน้ำก,กันตอนนี้น้องไปกินก็เริ่มกินแล้วเนาะก็เริ่มค่ำแล้ว nó mới chín kinh là nó mới chín cả xí mưa nó mới chín cả khó tổ bị chín làm nồng nồng nó bò nhắc kinh โอเคสำหรับคลิปนี้นะ้องมิกิ้งก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็ให้อายเออยนะ้องพ่อแม่ทุกคนกดไลค์กดแชร,กชร์กดติดตามนะ้องมิกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ oh. น้องมิกิ้งท้ายคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะ้องมิกิ้งก็ขอลากลับมาสบายดีบ๊ายบาย